ในคลิปนี้เราจะมารับหมวกวาฬกันนะครับ กับหมวกที่มีชื่อว่า Fun Whale Hat และตัวนี้จะเป็นวาฬประจำเกาะของคานารีนะครับ จาก map นี้เลย Find the Seasouls เป็น map ที่อัปเดต UGC เกี่ยวกับสัตว์น้ำเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างของ UGC Limited ตัวนี้นะครับ และขั้นตอนในการทำ quest นะครับ เราจะต้องหา Sea Soul จำนวน 160 ตัว ซึ่งจะกระจายตาม map ต่างๆนะครับ และเมื่อครบแล้วให้เรากดที่คำว่าเคลมเพื่อรับตัวนี้ไปได้เลยนะ และเราสามารถเช็คตัว Sea Soul ที่เรายังไม่ได้นะครับ จากทาง Index แล้วก็ดูนะครับว่าตามเกาะต่างๆเนี่ยเราขาดตัวไหนบ้างนะ และตัวเกาะจะมีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ และตัว Sea Soul ที่เราจะตามหาเนี่ยจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคน ให้เดินเข้าไปเก็บได้เลยนะ นี่แบบนี้เลย แล้วบางตัวก็ซ่อนลึกมากๆเลยนะครับ โอ้โห และเพื่อการหา Sea Soul ให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ละเกาะเนี่ยจะมีเครื่องทุ่นแรงให้เราใช้ แต่การที่จะได้เครื่องทุ่นแรงชิ้นนั้นมาใช้นะครับ เราจะต้องหา Sea Soul จำนวน 10 ตัวของเกาะนั้นมาใช้กันนะครับ นี่อย่างเช่นจะเป็นพวกเรดาร์ อย่างเกาะนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องร่อนแบบนี้นะครับ นี่สะสมตัวช่วยมาได้เยอะเลย แล้วก็จะมีตัวจักรยานด้วย โอ้โห อันนี้เป็น surfboard นะครับ บางเกาะเราก็จะได้เป็นบอลลูนเลยนะครับ โอ้โห หลากหลายมากๆ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถหา Sea Soul จนครบ 160 ตัวได้นะครับ